ดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับน้าเจมส์สายหวานนะครับ วันนี้เราพามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำท่าดินแดงกันนะ สำหรับบรรยากาศช่วงนี้หนาวมากเลยนะ เมื่อคืนนี้ก็ 18 องศานะตื่นเช้ามาก็ประมาณ 20 องศานะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะตื่นเช้ามาแล้วก็มีแดด แต่วันนี้เริ่มร้อนแล้วนะครับแดดเริ่มออกแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามผลงานกันตอนบ่าย โดนล่อไปแล้ว
อะไร
โดนล่อไปแล้ว เบาเลย นี่ก็เที่ยงแล้วครับปลายังไม่กิน กินสี่ วัดไปชะโดกัดหมด ได้ตัวเดียว นี่เราจะมาแก้เกมกันนะจะมาใช้เป็น ผงเร่ง เป็นซุปเปอร์ไฮเกต ของผมเองครับ ปลากินแล้วแรงมากครับ ต้องลดตัวเบ็ดลงเหลือ 0.3 เดี๋ยวเราดูกัน สักรอบนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วนะครับ ตอนนี้ก็6:30แล้ว ตอนเช้าปลาไม่กินเลยครับ ได้ปลาตัวเดียว ตอนบ่ายมา เรามาเปลี่ยนเป็นใส่ซุปเปอร์ไฮเกรดเข้าไปนะครับ แล้วก็ถมไว้ ปลาเพิ่งจะมากินตอนอีกทีก็บ่าย 3ครับ บ่าย 3ไซส์ก็กำลังดีช่วงนี้ท่าดินแดงก็ อากาศหนาวครับ อากาศเปลี่ยนเร็ว แล้วปลามันก็เลยไม่ค่อยจะกินนะครับผม นี่ก็จะเป็นผลงานที่ได้นะเดี๋ยวสรุปให้ดู ฝากไว้ด้วยครับเหยื่อนะเจมส์สายหวานนะครับเร็วๆนี้เจอกันครับ